กับดักนรก เหยียบแล้วรอวันตาย จากการเปิดเผยของเจ้าหน้าที่อนุรักษ์ สถานีวิจัยสัตว์ป่าภูหลวง ได้รับแจ้งให้เข้าไปตรวจสอบกับดักช้าง มีการลักลอบและวางไว้บริเวณริมบ่อน้ำใกล้ที่ทำกินของชาวบ้าน โดยซุกซ่อนไว้ตามพงหญ้า นับได้ประมาณถึง 80 ตัว ติดแนวเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง บ้านวังมน ตำบลภูหอ อำเภอภูหลวง จังหวัดเลย มีลักษณะเป็นตะปูตีกับไม้กลมๆ ยาวพอพ้นขอบไม้ประมาณ 4-5 นิ้ว มีเป้าหมาย น่าจะเป็นช้างอย่างเดียว จากการตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าว เป็นพื้นที่ทำเกษตรของชาวบ้าน คาดว่าเจ้าของพื้นที่ดังกล่าวเป็นผู้วางกับดักเพราะโกรธแค้นช้างป่าที่ออกมาทำลายพืชผลทางการเกษตร ถ้าช้างเหยียบเข้าไป น้ำหนักขาที่เหยียบลงไปในขณะเดิน ความเจ็บปวดคงไม่ต้องบรรยายนะครับ หลังจากนั้นช้างจะไม่ตายทันที แต่จะค่อยเจ็บปวดจากบาดแผล แล้วหลังจากนั้นแผลก็จะติดเชื้อในอนาคต แล้วก็จะตาย ล่าสุดทางกรมอุทยานได้ทำความเข้าใจและแนะนำให้ชาวบ้านในพื้นที่ในการดูแลและป้องกันช้างป่าอย่างถูกต้อง เพื่อให้คนกับช้างป่าอยู่ร่วมกันอย่างปลอดภัย เลิกเถอะครับ อย่าใช้วิธีนี้เลย เรียนรู้ ปรับตัว หาวิธี พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับพร้อมกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ